ครับก่อนถึงประมาณ6 กิโลเส้นทางเข้ามา ก็ร่มรื่นนะครับ สวยงามถนนดีนะครับ มีแต่ต้นไม้เขียวๆเลยนะครับเข้ามายิ่งใกล้เขื่อนเข้ามาก็จะ มองดูแล้วสดชื่นเลยครับ สองข้างทาง เป็นถนนที่สวยนะครับสวยงามจริง นะครับตรงนี้เป็นบ้านท้ายเขื่อนนะครับ อำเภอท่าปลาจังหวัด อุตรดิตถ์ บ้านท้ายเขื่อน นี่ครับเขื่อนสิริกิติ์ ลำน้ำน่าน
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
สวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู ลานกางเต็นท์ของเขื่อนสิริกิติ์กันนะครับว่าเป็นยังไง จากทางเข้าตรงนี้นะครับ ข้างในก็ดูร่มรื่นนะครับ สวยงามหญ้าเขียวๆนะ เขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นี่ครับขับรถเข้ามาจาก ประตูทางเข้านะครับประมาณ500 เมตรก็จะเจอนี่ครับสถานที่ตั้งแคมป์ ก็ที่กางเต็นท์นะครับขวามือนะครับ ตรงสะพานตรงนี้นะ เนี่ยครับขวามือนี่จะเป็นที่กางเต็นท์ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะ นี่ครับวันนี้พามา แนะนำ ลานกางเต็นท์ที่ เขื่อนสิริกิติ์ อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ตรงนี้นะครับ เข้ามาจากทางเข้าประมาณ500 เมตรนะครับตรงสะพานตรงนี้เลย ก่อนไปจุดชมวิวสันเขื่อน สิริกิติ์นะครับ สถานที่ตั้งแคมป์ ตรงนี้นะ เป็นลานริมเขื่อน ริม ลานท้ายเขื่อนตรงนี้ นะครับก็จุเต็นท์ได้สัก30เต็นท์เลยนะ สถานที่ตั้งแคมป์ และด้านถนนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำนะแยกชายหญิง ประมาณ10ห้องนะครับมีห้องอาบน้ำห้องน้ำ เดี๋ยวผมพาเดินตรงนี้ก่อน ชมลานกางเต็นท์ตรงนี้ก่อนนะครับมี ที่ทิ้งขยะมี ไว้สำหรับหลบฝนได้นะครับตรงนี้ ที่ประกอบอาหารก็ได้นะครับ ก็เป็นลานแบบนี้นะครับนี่เป็นต้นจามจุรีนะใหญ่ๆแบบนี้ร่มเงาโอเคนะครับ ผมว่าโอเคเลย ช่วงนี้น้ำในเขื่อนน้อยก็จะเป็นหน้าหนาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก้มกล้องให้ดู นี่นะฮะ น้ำน้อยๆแบบนี้นะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยต้นมะม่วง ต้นกามปูนี่นะครับ ก็สามารถไปเดินเล่นบนสะพานนี้ได้นะครับใครมากางเต็นท์ตรงนี้ พาเดินดูรอบๆก่อนนะครับลานกางเต็นท์ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปชมสันเขื่อนเป็นจุดชมวิวที่เขาไปเที่ยวกันนะครับ เนี่ยครับเดินลงไปข้างล่างได้ มีทางเดินลงตรงนี้นะ สะพานข้ามไปฝั่งนู้น เงียบดีนะครับ ตรงนี้ก็ห้าม <laughs> โทษดีนะครับตรงนี้ห้ามลงเล่นน้ำมีป้ายเขียนบอกไว้30เต็นท์นะครับ มีก๊อกน้ำให้ ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้นะครับ กาแฟคุณสายชน มีร้านกาแฟ ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ ผมว่าร่มรื่นดีช่วงนี้ก็มากางได้นะครับตอนคืนก็อากาศก็เย็นสบายนะครับ20กว่าๆไม่ถึงกับร้อนนะ แล้วก็ลานกางเต็นท์ก็โอเคด้วย อยู่ในเขต เขื่อนสิริกิติ์ก็มีรปภ.คอยดูแลตลอดนะครับ นี่ให้ดูนะครับรอบๆ30เต็นท์นะครับสบายเลย แล้วผมจะพาไปดูวันนี้ครับห้องน้ำที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เดินข้ามไปสักนิดเดียวเองครับ10เมตร10เมตร20เมตร ไปห้องน้ำตรงนี้นะเป็นแบบโรงที่เขาทำเหมือนชั่วคราวนะ มีที่ล้างจานมีห้องน้ำแยกชายหญิง นี่เป็นโรงแบบนี้นะครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ฝั่งละห้าห้องเลยนะ10 ห้องเลย เป็นชักโครกนะครับ เป็นก๊อกน้ำไม่มีสายชำระนะ มีขันมีถังน้ำให้ น้ำใช้ได้นะครับ ผมเทสแล้ว เนี่ย เป็นชักโครกหมดเลย แต่เป็นไม่มีสายชำระ เป็นชักโครกหมดเลย ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะ มีฝักบัวข้างบน นี่ที่ใส่สบู่ให้นะครับ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำมี ฝั่งละ2เป็น4ห้องนะครับ น้ำใช้ได้ นี่ครับ ฝั่งละ2ห้องน้ำเพียงพอนะ ถ้าน่าท่องเที่ยวผมว่าคน นักท่องเที่ยวคงมากันเยอะนะครับ ฝั่งละ10ห้องเลย โอ้โห เขาเลยทำห้องน้ำไว้รองรับค่อนข้างเยอะเลย บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ห้องน้ำลานกางเต็นท์เขื่อนสิริกิติ์นะครับ สวยงามนะ เงียบดี บรรยากาศนี่ตอนกลางวันแล้วนะครับ9 โมงกว่าแล้ว อากาศก็เย็นสบายนะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว แต่เข้ามาในนี้ก็อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนในเมืองนะครับ จากตรงลานกางเต็นท์ตรงนี้นะ ก็จะมีจุดไฮไลท์ของลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับเขาเรียกว่าอุโมงค์ไผ่ ให้ดู ก็ทำไว้สวยเลย ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งเลยนะ สวยงามนะครับ อุโมงค์ไผ่ พาไปชม ให้ดูช้าๆซ้ายมือนะครับ มี ขนุนด้วย ทำสวยนะ ทำสวยทำสวย โอเคเลย ตรงนี้เป็นป่าไผ่ด้วยนะครับข้างด้านหลังนี้เป็นต้นไผ่เป็น ที่เพาะกล้าไผ่ด้วย ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะลานกางเต็นท์ ตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็อุโมงค์ไผ่ตรงนี้นะครับ แวะมาเที่ยวชมกันได้ครับตรงนี้ครับ บรรยากาศดี นี่ครับจากสะพานแขวนตรงนี้นะ มาที่ร้าน ระเบียงน่านตรงนี้นะครับ ก็มาติดต่อลานกางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวเข้าไปสอบถามข้อมูลกัน ร้านระเบียงน่านนะ นี่นะครับ ตรงร้านระเบียงน่านตรงนี้นะพอเข้ามา ติดต่อ ลานกางเต็นท์ตรงนี้แล้วนะครับ มาจ่ายค่ากางเต็นท์ตรงนี้แล้ว เขาจะมีเป็นใบแขวนหน้าเต็นท์ให้นะครับ ก็ร้านอาหารอยู่แค่เดินข้ามสะพานแขวนตรงนี้มานะ ก็มาทานอาหารตรงนี้ได้เลย นี่ให้ดูครับ ก็จะออกเขาเป็นใบแบบนี้ให้เลยนะ
ค่ะ จ่ายเงินแล้วก็จะได้ใบแบบนี้ไปแขวนไว้หน้าเต็นท์เลยค่ะ
ครับ50 บาท
50 บาทค่ะ
ต่อเต็นท์นำเต็นท์มาเองนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ร้านระเบียงน่านก็มาติดต่อค่ากางเต็นท์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูเมนูของ ร้านอาหารระเบียงน่านก่อน เนี่ยครับ ราคาปกตินะ กาแฟขนมปังไข่ดาว ข้าวต้มปลาก็35ข้าวต้มหมู30ปลาส้มทอด35ปลาจีนทอด30นะครับ ไข่เจียวมดแดง80นี่อันนี้เป็นอาหารเมนูตามสั่งครับก๋วยเตี๋ยวก็มี35 30อาหารราคาไม่แพงนะครับ ราคาปกติเลย สวัสดีครับ StyleCamp Channel วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแนะนำลานกางเต็นท์ที่นี่ครับเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิริกิติ์ก็มีลานกางเต็นท์เหมือนกันนะครับ ก็ลานกางเต็นท์ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ อยู่ติดกับเข้ามาจาก ทางเข้านะครับด่านตรวจ ประมาณ500 เมตรอยู่ขวามือ นะครับสะพานแขวนสีฟ้าตรงนี้นะลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็จุเต็นท์ได้ประมาณสัก30 เต็นท์สบายๆนะครับห้องน้ำก็เขาทำไว้ค่อนข้างเยอะเลยแต่เป็นห้องน้ำแบบแถวนะ ก็มีห้องอาบน้ำเฉพาะแยกชายหญิงนะ ห้องอาบน้ำอย่างเดียวนะฝั่งผู้ชายก็มี4ห้อง ห้อง ส้วมก็มี6ห้อง นะครับเพียงพอแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงปีใหม่ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ที่ชาวเต็นท์นิยมมากางตรงนี้กันมากนะครับเพราะว่าน้ำในเขื่อนนี้ก็จะเต็มน้ำตอนนี้มีน้ำเห็นโขดหินด้านล่างเลยนะครับน้ำน้อยหน่อยช่วงนี้นะเข้าหน้าแล้งและเดือนก็เป็นลานกางเต็นท์ที่เงียบสงบ ลมพัดเย็นสบายนะครับ นี่ก็9 โมงกว่าๆแล้วจะ10 โมง ก็ไม่ร้อนเลยนะแต่ถ้าไปในตัวเมืองนี่ร้อนเลยนะครับร้อนมากบรรยากาศดีนะครับเงียบสงบแล้วก็ปลอดภัยด้วยมีรปภ. คอยดูแลตลอดนะครับห้องน้ำก็โอเคเพียงพอ บรรยากาศก็ดี ลานกางเต็นท์เขื่อนสิริกิติ์มาแนะนำมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเขื่อนสิริกิติ์ก็มีลานกางเต็นท์ด้วยเผื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลช่วงไหนผ่านมาตรงนี้นะครับก็แวะมากางเต็นท์มาเก็บบรรยากาศตรงนี้ได้ที่เขื่อนสิริกิติ์ตรงบริเวณจุดท่องเที่ยวนะครับตรงบริเวณสันเขื่อนก็มีร้านอาหารมีร้านกาแฟ ของกินในเขื่อนสิริกิติ์นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าณตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยไม่มีร้านอาหารนะ ตรงบริเวณจุดกางเต็นท์นี่ก็มีร้านกาแฟนะครับเดินข้ามสะพานแขวนตรงนี้ไปก็จะเป็นร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้นนะบรรยากาศดีครับเงียบสงบดีลมเย็นสบายมากๆร่มรื่นร่มเย็นนะครับกลางวันก็สบายๆสามารถมานอนเล่นผูกเปนอนได้สบายนะครับเพราะต้นไม้เยอะ บรรยากาศดีครับมาแนะนำกันครับว่าเขื่อนสิริกิติ์ก็มีลานกางเต็นท์ด้วยมีลานกางเต็นท์ประมาณแบบไหนมาถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆไว้เป็นข้อมูลกันลานกางเต็นท์เขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม StyleCamp Channel ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปแนะนำลานกางเต็นท์ไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม เนี่ยครับจาก ด่านตรวจตรงทางเข้าเขื่อนสิริกิติ์นะครับประมาณ6กิโลเมตรผ่านลานกางเต็นท์มาจากลานกางเต็นท์ก็มาสัก5กิโลเมตรกว่าๆนะครับมาถึงสันเขื่อนตรงนี้นะมีลานจอดรถตรงนี้มีห้องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็มานี่ตรงนี้ จุดรักษาการสันเขื่อนตรงนี้นะก็มีจักรยานให้เช่าด้วยชั่วโมงละ20 บาทเอง ที่สบายๆเลย ตรงนี้นะครับ มี จุดรักษาการสันเขื่อนตรงนี้มาจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ป้ายตรงนี้เขื่อนสิริกิติ์ ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวด้านบนนะแต่ผมไม่เดินขึ้นไป พาเดินชมรอบๆก่อน นี่สันเขื่อนครับสวยงามมาก ให้ดูนะครับเขื่อนสิริกิติ์ข้างล่างก็จะมีแพปลาแพด้วยนะครับ แล้วก็มี หมายตกปลา มีเต็นท์กลางนะครับมองเห็นไกลๆนู้นแต่ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ มีหมายตกปลา มีเต็นท์กลางนะครับเป็นจุดๆเลยตรงแหลมแหลมต่างๆนะครับ อู้มีแพไกลๆนู้นก็มีแพนะครับ อันนี้บรรยากาศขมุกขมัวนะครับช่วงนี้ก็ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โห ถึงจะมี PM ก็ยังดูสวยอยู่นะ ให้ดูรอบๆนะครับ เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิริกิติ์นะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านซ้ายด้านซ้ายจะมีร้านอาหารนะ เนี่ยครับบริเวณจุดชมวิวตรงนี้นะบนบริเวณสันเขื่อนตรงนี้นะครับ เข้ามาก็จะเป็นร้านอาหารตรงนี้นะ เยอะแยะเลย ก็เป็นร้านนี้ร้านกาแฟ แล้วก็ ขนม ครับผมขอบคุณครับนี่ครับ ให้ดูร้านนะ นี่ครับก็เมนูทั่วๆไปนะครับ ราคา เอสเปรสโซ่ร้อนก็35 บาทราคาปกตินะ เป็นร้านขายกาแฟขายขนมแบบนี้ มีที่จอดรถสบายๆตรงนี้นะ นี่อันนี้เป็นร้านค้าชุมชนของโอท็อปนะ ก็มีอาหาร มีมะยงชิดด้วย โลละ40อาหารพื้นเมืองนะครับอันนี้ดอกงิ้ว ขามเปียกเขียง มาอุดหนุนก็ได้ครับตรงนี้ร้านค้าชุมชน ผมพามาเดินชมด้านหลังนะที่เป็นโต๊ะทานอาหารตรงนี้ นี่ มีร้านอาหารมาตรงนี้ก็จากลานกางเต็นท์ขับมาก็ไม่ไกลนะครับประมาณ5 กิโลเมตร นี่ครับมีโต๊ะนั่งกินอาหารตรงนี้ชมวิวเขื่อนตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่จอดเรือ ให้ดูนะครับ นี่เรือที่เราจะเช่าไปตกปลาหรืออะไรตรงนี้นะครับ เป็นเรือทัวร์เรืออะไรตรงนี้แพนี้นะครับเป็นที่จอดเรืออย่างเดียวนะครับ ไม่มีแพร้านอาหาร นี่ครับร้านอย่างร้านอาหารก็เป็นราคา
ครับผม
ตามน้ำหนักนะครับ
ครับตามน้ำหนัก
ทั่วไปร้านส
สีไว
ีไวปลาเผานะครับ
ครับ
อาหารราคาก็ทั่วๆไปนะ
ครับผม
จะแตกต่างจากข้างล่างขึ้นมาก็เป็นค่าขนส่งค่าอะไรก็ถือว่าไม่แตกต่างนะครับ
ก็ตรวจสอบราคาก่อนซื้อ
ตรวจสอบราคาก่อนซื้อเขามีอย่างเงี้ยนะครับมีส้มตำไก่ย่างมีปลาเผานะครับก็ราคาก็ตามน้ำหนักมีอาหารปลาในเขื่อนก็มี นี่นะครับตรงนี้ก็หลักๆแล้วก็มีเพิ่มมีมา2ร้านสำหรับร้านอาหารตรงนี้นะครับครับร้านอาหารการกินที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ร้านหลักๆร้านอาหารก็มี2ร้านเลยแล้วก็ร้านโอท็อปนะครับ ร้านขายกาแฟขายขนมตรงนี้ แล้วก็มีโต๊ะส่วนรวมซื้อมาแล้วมาวางหรือว่าสั่งนั่งสั่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีนะครับ ตรวจสอบราคาปลาเผาก่อนสั่งซื้อก็ราคาเขาขายตามกิโลนะ บรรยากาศดีครับมาตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่มีอาหารก็เพียงพอเลย เสื้อผ้าก็มีขาย ตรงนี้นะ บรรยากาศดี ท่าจอดเรือนะครับตรงนี้